ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเราจะต้องการตัดฉากหลังของวิดีโอสักวิดีโอหนึ่งนะคะ เราจะต้องถ่ายจากฉากเขียวถูกไหม แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ เราสามารถตัดพื้นหลังวิดีโอได้จากเว็บไซต์ง่ายๆนะคะ วันนี้นะคะโค้ชดาจะตัดให้ทุกคนดู คือการตัดคลิปวิดีโอเนี้ยค่ะ ถ้าเราตัดพื้นหลังออกเนี่ย เราสามารถที่จะเอาตัวเราเนี่ยไปอยู่ที่ไหนของโลกก็ได้นะคะ เอาไปใส่ในคลิปวิดีโอหรือว่าใส่ในภาพที่ไหนก็ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวโค้ชดาจะทำให้ทุกคนดูนะคะโค้ชดาจะตัดพื้นหลังของวิดีโอนี้ให้ทุกคนดูนะคะอ่ะอันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนมาที่ Google Chrome นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้พิมพ์คำว่า Unscreen เนี่ยค่ะโค้ชดาคลิกให้ดูนะคะ U N S C R E E N นะคะ Unscreen นะคะ เสร็จแล้วกดเข้าไปตรงหัวข้อแรกนะคะ ตรง Unscreen นะคะ เขาจะให้เราอัปโหลดคลิป อันนี้โค้ชดาให้ดูตัวอย่างถ้าตัดแล้วเห็นไหมคะ เอาตัวเราไปอยู่ตามที่ต่างๆบนโลกได้เลยนะคะ กดคำว่าอัปโหลดคลิปนะคะ ไปเลือกไฟล์ คราวนี้ไฟล์ของเราเนี่ยมันก็จะอยู่ในคลังแกลเลอรี่เนาะ อันนี้โค้ชดาโหลดไว้แล้วนะคะ กดไปที่วิดีโอที่เราต้องการจะตัดพื้นหลังนะคะ มันก็จะทำการอัปโหลดให้เราทันทีเลยเห็นไหมคะ คลิกปุ๊บ รอเวลาให้มันโหลดจนครบร้อยนะคะ อย่างที่ทราบนะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะ ถ้าเราจะตัดให้ได้ขนาดนี้ เราจะต้องถ่ายจากฉากเขียวใช่ไหม ไปทำในเอ่อ KineMaster นะคะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ สามารถตัดได้จากเว็บไซต์นี้เลยนะคะอ่าเมื่อโหลดครบหนึ่งร้อยแล้วนะคะ วิดีโอก็จะรูปร่างหน้าตาสวยงามอย่างนี้เลยนะคะ สไลด์ขึ้นไปแล้วให้ทุกคนกดคำว่าดาวน์โหลดค่ะ อัปโหลดครบหนึ่งร้อยแล้วเรียบร้อยนะคะ วิดีโอจะถูกบันทึกไว้ที่คลังแกลเลอรี่นะคะ ให้ทุกคนไปที่คลังแกลเลอรี่ของตัวเองไปเช็คดูสิว่าคลิปวิดีโอไปอยู่ตรงนั้นไหมนะคะ อ่า นี่ค่ะ มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือวิดีโอที่เราตัดฉากหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถเอาคลิปวิดีโอเนี้ยของเราอ่ะไปไว้ในฉากต่างๆ ที่เราถ่ายวิวหรือ location อะไรได้เลย เป็นไงคะ ง่ายไหมนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ขอให้ทุกคนแชร์ให้โค้ชดาด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ